ตรงหัวโค้งวัดท้ายหมู่บ้าน เขาว่ากันว่า อย่าเดินผ่านตอนดึกเด็ดขาด เพราะผีผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายทั้งกลม ยังคงยืนรอใครบางคนอยู่ตรงนั้นทุกคืน เธอเคยเป็นเมียคนงานก่อสร้างที่โดนทิ้งตอนท้องเจ็ดเดือน โดยความเครียด เธอผูกคอตายใต้ต้นโพ ลูกในท้องก็ไม่รอด กลายเป็นผีเฮี้ยน ตอนแรก ๆ แค่มีเสียงร้องไห้แผ่วๆ ข้างถนน แล้วก็เริ่มมีคนเห็นผู้หญิงท้องแก่ เดินวนไปมา หน้าเศร้า บางคนจอดรถรับ เธอขึ้นรถ แต่พอหันไปมองหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ล่าสุด มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน รู้สึกเหมือนมีใครซ้อนท้าย ทั้งที่เบาะว่าง แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เสียงกระซิบหญิงสาว พี่เห็นลูกหนูไหม เขาหันกลับไปดู ไม่มีใคร แล้วรถก็ล้ม บาดเจ็บหนัก ตอนคนไปช่วย เขาพูดได้แค่ว่า ผู้หญิง ท้อง มายืนขวาง ก่อนจะช็อกไปทั้งที่ยังลืมตา